พูดถึงจังหวัดลำพูนณวันนี้หลายท่านอาจจะรู้จัก อีกหลายท่านก็อาจจะยังไม่รู้จัก ตัวผมเองนะครับ Check-in ที่ลำพูนมา10 กว่าปีละ กล่าวถึงประวัติลำพูนโดยย่อนะครับ เมืองลำพูนคือเมืองบุญหลวงแห่งล้านนา คนล้านนาบอกอย่างนั้นนะครับ เพราะว่าอะไร พระนางจามเทวีได้อัญเชิญพระพุทธศาสนามาสู่เมืองนครหริภุญชัย ในอดีตนะครับ จากที่มีแต่พวกมิลักขะป่าเถื่อน ก็ได้รู้จักกับธรรมะ ได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา จนเป็นผู้มีอารยะ เป็นผู้ว่านอนสอนง่าย ในอดีตผู้ที่จะได้สวมใส่ผ้าไหมก็คือชนชั้นสูง ผ้าไหมบ่งบอกถึงชั้นวรรณะ หมายถึงผู้มีอารยะ ผู้มีวัฒนธรรม การทอผ้าเป็นวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง หลังจากที่พระราชชายาเจ้าดารารัศมี ได้เสด็จกลับมาประทับณจังหวัดเชียงใหม่เป็นการถาวร พระองค์ท่านทรงฟื้นฟูศิลปะวัฒนธรรมของล้านนา ทรงพระเมตตาถ่ายทอดวิชาการทอผ้ายกดอก ให้กับเจ้าหญิงส่วนบุญณลำพูน และเจ้าหญิงลำเจียกณลำพูน สถานที่ที่ผมนั่งอยู่นะครับ คือโรงทอผ้าของชัชวาลไหมไทย อยู่ที่หมู่บ้านริมกวง ตำบลต้นธง อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ พูดถึงผ้าไหมยกดอกของที่นี่นะครับ จะเป็นผ้าลายโบราณ จะเป็นผ้าลายที่ใช้ในอดีต และมีการประยุกต์ลายใหม่ และที่สำคัญได้รับคัดสรรเป็นสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์โอท็อประดับ 5 ดาว จากกรมการพัฒนาชุมชน การทอผ้ายกดอกให้เกิดความชำนาญ จะต้องใช้เวลาเรียนกันเป็นปีนะครับ วันวันหนึ่งจะทอเพียงแค่ 10 เซนเท่านั้น หรือเต็มที่แค่คืบเดียว เพราะการทอจะต้องกลับลายผ้า และใช้กระจกส่องเพื่อดูลาย ผู้ทอจะต้องใช้ความรักและความอดทนเป็นอย่างมาก เพราะการทอผ้าไม่ใช่เพียงทอไว้เพื่อสวมใส่เท่านั้น แต่การทอผ้าจะมีการพัฒนา พัฒนาในที่นี้ไม่ใช่เพียงแค่การพัฒนาทักษะ แต่จะเป็นการพัฒนายกระดับจิตใจ ให้คุณมีความละเอียดอ่อน ให้คุณมีความรอบคอบ และที่สำคัญคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความสุขมีความรัก และความหวงแหนในอัตลักษณ์วัฒนธรรมที่คุณกำลังทำอยู่ เพราะฉะนั้นอยากบอกทุกท่านว่าผ้าไหมยกดอกและจังหวัดลำพูนยังรอให้ทุกท่านมาทำความรู้จักอยู่นะครับ มาสัมผัสจากสิ่งที่เกิดจากความรักมาสู่อัตลักษณ์อันทรงคุณค่า ความรักจากผู้ถ่ายทอดมาสู่ผู้สืบทอด รักอะไร รักในการทอผ้า รักในวัฒนธรรม รักในชุมชนถิ่นที่อยู่ รักในประเทศชาติ มาสัมผัสความรักอันทรงคุณค่าที่จังหวัดลำพูน จังหวัดลำพูนยังรอให้คุณมา Check-in อยู่นะครับ มาลำพูนมาเพิ่มพูนครับผม